สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบพ้อกับผมอีกแล้วครับ กับตี๋ใหญ่สายล่าชาแนลครับมื้อนี้จะพาพี่น้องมากินนี่ครับ โอ้ นึ่งไก่ใต้น้ำครับผม โอ้
ไก่บ้านๆ
เมนูไก่บ้านครับ ไปกันแล้วครับพี่น้อง ไปจวด
โอ้
นี่พี่น้อง
ไปเนาะ นะ
โอ้ ขาเปื่อยๆแล้ว อ่าฮะ
ไก่น้อย ไก่น้อยมันก็หยาบ
ไก่น้อย อ่าฮะ
บ่ได้ออกรายการโดนเนาะ
ห่างหายมาโดน
เพราะว่า
เอฟซีเพิ่นก็ถามหาอยู่ว่าเฮ็ดหยังมา บ่เห็นลงคลิปเนี่ย มื้อนี้ว่างก็เลยพากันลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยได้เมนูไก่ใต้น้ำ
ไก่โควิดครับ ซุมื้อนี้มันก็ยากแน่จักหน่อย
ยาก
เปิดตัวเปิดหยังก็ยาก แม่นบ่
ใช่ ไม่ใช่ก็ยาก เพื่อ
กินแล้วก็สิไปหาเห็ดแม่นบ่ หรือจั่งใด
ออกไปหาเห็ดนะ ว่าหนานี่หาเห็ด เดี๋ยวคลิปหน้าจะแกงเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง อาหารตามฤดูกาล
กำลังดังเลยเห็ด ไปหาเห็ดนี่ ยอดเลยว่ะ ยอด ยอด
ขอบคุณครับ ไก่ใต้น้ำแบบสูตรใหม่หม้อไปเลย นี่ครับ เอาว่าร่อนกระดูก
นี่ครับ ขี้ดื้อ นะ คนขี้ดื้อเท่านั้นที่ได้กิน
ไต
ขืนมันเฮาน่ะ
ขืนมันเฮา เปื่อยดีเนาะ สูตรนี้สูตรแฮมหม้อนะครับ สูตรแฮมหม้อ ใส่ โอ้โห เอามากันนะ
เอาแม่พูดละอันตัวน่ะ พี่ พี่ครับ
ใส่พี่น้องใส่มือ ได้ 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 ได้
เมื่อออกรายการทำงานมาโดนเนาะ
ไม่ได้ออกรายการ FC มันก็ถามหา ว่าไปไกลใส่ไปใส่แน่ ไปใส่มาใส่เจ๊ มื้อนี้ก็เลย มาเยี่ยมมายาม เลยเฮ็ด ไก่ใจน้ำสูตรแฮม สู่พี่สู่น้องเบิ่งเลยมื้อนี้
โอ้ตังครับ
จังแต่ก็ว่าแซ่บ
เครื่องถึงเนาะ
เครื่องถึงตะไคร้ นี่พี่น้อง ส่วนนี้ส่วนหนังอ่ะ
ตะไคร้ถึง โอ้
บักฮัลโหล บักฮัลโหล
ครับ
โอ้
ไม่หยาบเนาะไก่หน่อยเนาะ
ไก่หน่อยไม่หยาบ ไก่แม่สาว ฝาก FC ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อขันมาคลิปนี้นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ทีมงานตี๋ใหญ่สายล่าชาแนลทุกคน มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ อีพี่หนาสงสัยเฮ็ด แกงเห็ดดอก ว่ากระแสเห็ดมาแห้งเหลือเกิน
กระแสเห็ดมาแห้งเหลือเกิน
น้ำ
ไปเก็บอยู่ลาวผมเนาะ
ขามไปเก็บฟังเล่าพี่น้อง
ไม่ได้เก็บอยู่ไทย
ขามไปเก็บฟังเล่าตอนจะได้ฉีดไฟเสือไฟเสียนะผม ให้ปลอดภัยแล้ว
ไปบ่หยาบ แก้ว
เว้ย
ไปเลือกแม่ใส่ไก่นี่ ไก่บ้าน
บ้านหมออบนี่แหละ แกจับใหม่เลย ใช้ไปสาวหน่อย
มันมีคำบอกเลย
เบิดคำบรรยาย น้อง สุดแฮม พี่น้องเคยกิน
กินน้ำข้าวเหนียวนะ อันนี้น้ำมะจ้อนะ น้ำข้าวเหนียว
อันนี้แบบสุด
เนี่ย
ขัวแห้งไปเลย
กึ่งนะ กึ่งถั่วแห้ง ก็ดีเวลาได้ครับตั้งเวลาไว้
จ้ะ
ตั้งเวลาไว้ครับไอ้ หมอหนึ่ง เป๊ะเลย นี่ครับเวลามันอาจจะมีน้อยหนึ่งแต่ว่า ก็หมอหนึ่งนี่หมอหนึ่ง
หมอหนึ่งเฮา
บ้านเฮานี่แหละ
พี่น้องหาไปใกล้ โอ้ย
มีน้อยหนึ่งแต่ว่ามันก็หอมอยู่ครับมันก็เพราะว่าไก่มันโตว่าใหญ่ไปไหนพอดีอ่ะ
หอมหอม พอดีกิน
พอดีกิน
ตัวกำลังพอดีกิน
ถ้าไก่เถ่าจบเลย
โอ้ไก่เถาหยาบด้วยพี่น้องเด้อ
งาม
นี่ ปีกมันพี่น้อง เอาสับตอนยังไงเด้อ ก็จะสีก เปื่อยว่าเปื่อยโอ้โห
เรื่องนี้หนีไปแล้ว
เครื่องถึงครับ ตำข่าตะไคร้ ใบมะกรูดแหน่ กระเทียมแหน่ตำลงไปซอสแหน่หยังแหน่ใส่ลงไปรดมีหยังก็ใส่ลงไปรด
ทุกอย่าง
บ่ต้องพิถีพิถันการเฮ็ดกับข้าว
ขาดอะไรคือ
ชูรส แล้วก็น้ำปะนะพี่น้อง น้ำปลาดามต้องมีอยู่แล้ว แล้วมื้อนี้ ถอนมาแล้วก่อนจะมาเปิดรายการพี่น้อง น้อยหนึงน้อยหนึงครับ
น้อยหนึ่งครับ
มากินข้าวแซ่บ
โอ้ ใหญ่ไม่ดี
เฮ้ย ยันพี่น้องเพิ่นอยากนำด้วยนี่อัด
เดี๋ยวไปรอบๆนะ
คลิปโดนมานี่พี่น้องอยากนำเลยนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ครับเลยครับสูตรเนี่ย ไม่ว่าต้องเป็นไก่
ไปบ้าน
บ้านนะครับว่ามันไก่
แม่นบ่แม่นไก่พันธุ์จังสิเฮ็ดแบบว่านี่
ว่ามันไก่
แบบสูตรนี้
เถ่านะ
ขั้นตอนก็คือว่า ผ่าไก่เรียบร้อยแล้วก็ตำเครื่องข่าตะไคร้ พริกแหน่พริกแห้งแต่ว่ามื้อนี้เราใส่พริกแห้ง ว่ารสชาติมันสิหอม
หอม
พริกแห้งกระเทียมตะไคร้ข่าโขลกใส่กันครับ แล้วก็เอาลงหม้อจักประมาณจักชั่วโมงหนึ่ง เปื่อยหน่วยๆเลย
สองน้ำเนาะสองน้ำ
สองน้ำพอดี อ่ะ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้ ตี๋ใหญ่สายล่าชาแนลได้เฮ็ดคลิปต่อไปเพราะว่า EP หน้าสิพาพี่น้อง ไป กินอิหยัง ก็ค่อยติดตามชมนะครับเด้อช่วงนี้โฆษณาเข้าก็บ่ต้องกดเลื่อนนะครับเด้อ กดเบิ่งให้เต็มนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมสำหรับมื้อนี้แซ่บหลายก็แม่น ไก่ใต้น้ำสำหรับมื้อนี้ก็ลากันไปครับกับปลาไก่ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ